คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 เดือนเมษายน ปี 64 นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะ ต้อมฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องต้อมพารวยด้วยนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวทางนะคะ เรามาดูผลของวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ เลขล็อกตามกำลังวันหวยออกวันอังคารที่ 16 เดือนมีนาคมปี 64 นะคะเพื่อนๆที่เจาะออกมานะคะ เป็นเลขตามกำลังวันเนาะไม่มีนะคะเพื่อนๆไม่มี 19 แล้วก็ไม่มี 22 นะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่วิ่ง 9 นะคะ แล้วก็รูด 1 ค่ะ ปังสุดๆนะคะเพื่อนๆผลออกนะคะ422 นะคะ 2 ตัวบนเนาะ22 2 ตัวล่าง 19 นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูด 1 ก็เข้าอยู่แล้วนะคะ วิ่ง 9 ก็เข้าหลักหน่วยนะคะ ปังสุดๆเลยนะคะ แต่ตัวเจาะไม่เข้านะคะสีเลขอมตะก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆเข้าแต่เลขวิ่งกับเลขรูดนะคะ มาตามกันต่อค่ะ สูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะ หวยออกวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆ หวยออกวันพฤหัสบดีนะคะ ต้อมจะแยกบนและล่างเลยนะคะเพื่อนๆบนล่าง บนนะคะมี 05 นะคะ15 35 65 85 นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ 89 นะคะ ส่วนเลขล่างนะคะเพื่อนๆมี 19 ค่ะ ออกไปแล้วนะคะ จะมาอีกหรือเปล่า 19 นะคะ 29 59 60 65 80 นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆ วิ่งเลข 8 นะคะ รูดเลข 5 ค่ะ เพื่อนๆคะชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้นะคะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้กว่ารัฐบาลไทยจะออกนะคะ อีกหลายวันเนาะต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ ส่วนสีเลขอมตะนะคะเหมือนเดิมค่ะ ทุกคลิปนะคะเพื่อนๆสีเลขอมตะก็จะมีเลข 4 นะคะ เลข 8 ค่ะ เลข 0 แล้วก็เลข 3 นะคะ เพื่อนๆคะสุดท้ายนี้ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะร้อนแล้วก็มีฝนตกนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย